วัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ วันนี้เราจะมาดูงานเรื่อง คานนะครับ คานคอนกรีตนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มเราก็มาทบทวนงาน ฐานรากและเสาตอม่อก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วคลิปที่หนึ่ง ผมได้ทำไปแล้วนะครับ คร่าวๆนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ โดยใช้เครื่องมือของ เพจบ้าน SketchUp นะครับ ของอาจารย์ป้อมนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ มาลองดูครับผม เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากฐานรากก่อนนะครับ โอเค เราก็ได้ฐานรากมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ เป็น เสาตอม่อนะครับ ซีหนึ่ง ขออภัยนะครับ ค้างนิดนึง เริ่มใหม่ครับ ต่อไปก็เป็น ซี สอง นะครับ ฟอร์ สอง ครับ ลืมไปครับผม ทีละอันก่อนครับ โอเคต่อไปก็เป็นคานนะครับ บี หนึ่ง ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าบางทีก็มีหลายหลายตัวนะครับ แต่ว่าณที่นี้เอาเฉพาะ เป็นตัวเดียวก่อนนะครับ ที่จริงเราสามารถกำหนดได้นะครับ แต่ว่าทำให้ดูก่อนครับผม โอเคเรียบร้อยครับผม เปิดตา เรื่องของบ้าน SketchUp ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคจะได้มาหมดเลยนะครับ ทั้งคอนกรีตทั้งเหล็ก แล้วก็ ทุกทุกอย่างครับ เริ่มตั้งแต่ตอหม้อครับ ตอหม้อ ฐานรากเสาตอหม้อคาน แล้วก็ เสา ข้างบนนะครับ โอเคครับผม เราลองมาใช้ บี โอ คิว ถอดดูนะครับ ว่าใช้เงินประมาณสักเท่าไหร่ได้ครับ โอเคครับ เปิด บี โอ คิว มา โอเคเราต้อง ไปโหลดข้อมูลมาก่อนนะครับ ไปลิงก์ Data ก่อนครับ เพราะว่าจะมี Data โอเคโหลด Data สำเร็จครับผม ก็เปิด บี โอ คิว ก็กดอัปเดต โอเค ปริมาณวัสดุก็จะได้มาทั้งหมดนะครับ โอเคลองตรวจสอบดูนะครับ ตอนนี้ใช้เงิน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่ บาทครับผม เฉพาะโครงสร้างตัวนี้นะครับ ไม่รวมอย่างอื่น โอเค เราลองมาเช็คกันดูครับ กดหลอดไฟ ทรายหยาบ ดูซิว่าอยู่ตรงไหนครับทรายหยาบ โอเคทรายหยาบมีครบ คอนกรีตหยาบ โอเค มีคอนกรีตหยาบที่ฐานรากแล้วก็ใต้ท้องคานนะครับ เรียกว่าลินนั่นเองนะครับ โอเค ไม้แบบทั้งหมด โอเค ไม้แบบขึ้นมาทั้งหมด ตะปูอะไรก็มีหมดนะครับ ไม้คล้าวตะปู ค่าแรงไม้แบบ คือจะอยู่ในส่วนนี้หมดเลย ขึ้นไฮไลท์เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็คอนกรีตโครงสร้างทั้งหมด แล้วก็เหล็ก บี บี สิบสอง ทั้งหมด แล้วก็ อาร์ บี หก เหล็กปลอก ปลอกเสาหรือว่าปลอกคานนะครับ ทั้งหมดเลย โอเค นี่ครับคือจะเป็นเหล็กบอร์ด เกณฑ์ลวดผูกเหล็กนี้ใช้ ใช้ต้องใช้คอมแรงนะครับ คือ มันจะมีลวดผูกเหล็กมาด้วยแต่ว่าผมไม่ขอเปิดนะครับ เอาทวนใหม่อีกทีตัวนี้เป็น บี บี สิบสอง ทั้งหมดเลยครับผม คอนกรีตโครงสร้างทั้งหมดครับ ไม่แบบทั้งหมดไฮไลท์สีเขียวคอนกรีตหยาบ แล้วก็ทรายหยาบครับผม โอเคครบทุกอย่าง ดูราคาสิ รวมเงินทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสี่แปดร้อยสี่บาทนะครับ โอเคคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ครับ